อ่ะ สวัสดีรอบเย็นทุกคนกับพี่น้องนะคะ ป้าก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าป้าก็กินยาแก้อักเสบแก้ต่อมไทซินอักเสบนะคะ พอมันเพิ่งจะดีขึ้นวันนี้เอง แต่ว่าไม่ใช้เสียงเยอะนะคะ เพราะว่าโอ้โหแบบหนักมาก 2 วันนะ ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ พี่น้อง ป้าก็เลยมาอัดเป็นคลิปให้นะคะ พี่น้อง อย่างน้อยก็ช่วยกันดูนะคะ กดอะไรกดแชร์ ได้ยินเสียงชัดเจนบ่ค่ะพี่น้อง อ่ะ อย่างนั้นก็เข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ พี่น้อง ปรับหน้ากล้องนิดนึงนะคะ อ่ะ เพราะว่าเสียงป้าไม่ค่อยนั่น เสียงแห้งมากนะคะ FC ก็รู้นะคะว่าป้าละใช้งานเยอะนะคะ พอดีป้าก็ทำงานอยู่หลังบ้านนะคะ พี่น้อง กินบาร์บีคิว อันนั้นต่อเข้ามือปั๊บเขียวปึ้งเลยนะคะ เลือดไหลเพิ่งหยุดกับพี่น้องเอ้ย อู้ เฮ็ดงานมือนี่แบบว่าเบิ่งบ่ได้เลย ยังว่าสากเลย ยังว่าพี่น้องอะ วันนี้ป้าก็เลยนะคะ พี่น้องกะนะคะ เรามาไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ เรามาวิเคราะห์ค่ะพี่น้อง วิเคราะห์อีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้อง ในเรื่องจุดนี้นะคะ ได้ยินเสียงชัดนะคะเด้อนะคะ เพราะว่าอะไรนะ ป้าก็นะคะ ไปดูอีเถิกมานะคะ พี่น้องนะคะ สะกด จะเรียกว่าอะไรเนี่ย สะกดรอยไปตามมันนะคะ พี่น้อง นะคะ สะกด <laughs> ติ่งมันนะคะ มันไปทางใด มันเฮ็ดหยัง ป้าก็สิตามเบิ่งมันนะคะ พี่น้อง เพราะว่าจะจับผิดมันทุกอย่าง เอามาฟาดอย่างเดียววันนี้นะ เอามาฟาดก็มาฟาดแต่อีเถิกนี่แหละค่ะพี่น้อง ไผสิด่ากัน ผู้ใดซ่องใดสิด่ากันจังซั่นจังซี่ ฟ้องร้องกัน ปล่อยเขาฮ้องละ เมื่อยนำค่ะ ป้าดูที่ทะเลาะกันน่ะ มาเป็นทั้งอาทิตย์แล้ว เอาไปมาป้ากลับมาแบบว่าประสาทจะแดกค่ะนะคะ ป้าก็เลยต้องปล่อยวางนิดนึงนะคะ ก็ไม่เข้าไปดูนะคะ ผู้ใดสิด่ากันทะเลาะกันหยังก็ปล่อยเขาไปเด้อค่ะเด้อนะคะ ป้าก็จะมาวิเคราะห์ในเรื่องเกี่ยวกับคดีของจำเลยค่ะพี่น้องนะคะ เรามุ่งมั่นเพราะฟาดจำเลยอย่างเดียวนะคะ พี่น้อง อ่ะ สิว่าจั่งใดก็แล้วแต่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ยังว่าแหละนะ ไผอยากเบิ่งคนด่ากันตีกันก็ว่ากันไปพี่น้องนะ เอาว่างก็มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อนะคะ มาให้กำลังใจป้าสมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังแรงใจนะคะ พี่น้องนะคะ ป้าก็บ่อยากใช้เสียงหลายดอกนะพี่น้อง ว่าเอาเท่าที่นั่นนะคะ ป้าก็จะอัพเป็นคลิปเป็นคลิปให้นะคะ พี่น้อง ป้าต้องรักษาคอเด้อค่ะเด้อ ป้ากินยาแก้อักเสบต่อมทอนซิลมา 2 วันแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นอนแต่หัวค่ำเลยเนี่ย พอพูดวันนิดนึงหัวสมองมันเลือดมันจะนั่นเลยนี่นะคะ เส้นประสาทจะระเบิดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ นะ เว้าหลาย <laughs> นะ อ่ะ มาค่ะพี่น้องนะคะ ป้าก็นะครับ จะพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทำไมนะคะ ในเรื่องนะคะ เปิดศึกนะคะ พี่น้อง กั้นพรมแดนนะคะ หัวข้อมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร ในเมื่อนะคะ พี่น้องที่ป้าวิเคราะห์ไปงวดที่แล้วใช่ไหมว่า ระหว่างที่นะคะ เถิกนะคะ แล้วก็อะไรอะนะคะ มด เนี่ย ซึ่งเขาก็นะคะ ยูทูบเห็บหมาเนี่ยนะคะ ก็ออกมาฟาด บอกว่า โอ้ย อีพวกสายติ่ง อีพวกสายปั่น มึงมาหาว่านะคะ จำเลยเนี่ย 288 นะคะ กับอีเถิกเนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งกัน ตัดกัน นะคะ บอกว่าสายนะคะ ติ่ง มันก็หมายถึงพวกเราแหละครับ ว่ามีการไปสร้างคอนเทนต์ว่าเขาทะเลาะกันอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือพวกสายติ่งพวกแดกหญ้าทั้งหลายนะคะ พวกเปรตสัมภเวสีนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันก็นะคะอวยนะคะยังไงอะมาหามันเป็นพ่อเป็นแม่มันก็ต้องอวยค่ะ เพราะมันสร้างรายได้อยู่กับจำเลย นะคะเราไม่ได้มีรายได้กับจำเลย เราก็มานั่งฟาดมันนะคะ ไม่ให้โอกาสมันแม้กระทั่งจะลืมตาอ้าปากด้วยซ้ำนะคะจะขุดคุยนะคะ อันไหนที่มึงทำไม่ถูกนะคะเราก็จะมาพูดคุยนะป้าก็มาย้อนนิดนึงว่าในเมื่อนะคะพี่น้องจำเลยกับไอ้เถิกเนี่ยนะคะ มันที่มันออกมาพูดแล้วว่า เออเนี่ย ใครมาบอกว่าเนี่ยนะคะไม่ถูกกันกับนะคะมดนะคะสองผัวเมียเป็นยังไง อันนี้ก็ความคืบหน้า มันจะจริงหรือไม่ล่ะคะอย่างที่ป้ามาวิเคราะห์ คือแบบว่ามดเนี่ยนะคะเขาก็ฉลาดเขาไม่เถียงแต่เขาลงมือทำ ป้าจะวิเคราะห์ให้ดูว่าตั้งแต่เปิดศึกนะคะ ปิดกั้นพรมแดนนะคะไทยลาวแห่งเมืองนาดงเน่านะคะ เพราะว่าอะไรนะมดเนี่ยนะคะเชือดนิ่มๆ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ลงมือทำ รู้ไหมคะว่าอะไร ตั้งแต่ได้ยินกระแสว่านะคะคนนั้นคนนี้โจมตี ตั้งแต่อีเถิกเรียกนะคะ สองยายฟันหลอครัวกลาง นะคะขี้ข้าเก่า กลับไปอยู่ทำมาหากินนะคะทำมาหาแดกนะคะทำครัวให้แดกนะคะมันก็เลยต้องนะคะพี่น้องเกิดนะคะไม่พอใจนะคะในการที่เขาแสดงออกเขาแสดงออกไม่เยอะนะคะแต่ในเมื่อมดเนี่ยเขาเป็นคนนะคะฉลาดนะคะเขาบอกไม่ต้องไปเถียงอะไรกันนะคะ คือลงมือทำเลย สังเกตดูไหมว่า หลังจากวันนั้นมาเนี่ยนะคะเธอก็นะคะไม่ค่อยได้สู้หน้ากันไม่ได้เจอหน้ากัน จู่ๆนะคะ เห็นไหมคะเขาลงมือทำจริงๆ ในเมื่อนะคะเขาบอกออกไลฟ์ นะคะทำคลิปเมื่อวาน เขาบอกว่านี่นะ มีข่าวดีมาบอกนะครับ ทุกคนข่าวดีอะไรล่ะ ทุกคนก็บอกอู้เนี่ย คงข่าวดีถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรืออะไรนะ ไม่ใช่ครับ ตอนนี้ผมคิดว่า นะคะ ผมจะต้องกั้นประตูแล้วล่ะ นี่ไงคะ มันเลยเป็นการว่า โอ้ย เดี๋ยวนะคะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่ะอึบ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  โอ้ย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 วิดีโอสันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเด้อ FC เพิ่น เม่นมาเดี๋ยวมันสิเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวสิติด เดี๋ยวได้ค่ะพี่น้องเนาะขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่ง ตอบกลับก่อนบอกว่า อัดวิดีโออยู่อัดคลิปอยู่ด้วยค่ะอึบอึบ <coughs> เจ็บคอค่ะพี่น้อง อึบเอ้ยตายตายตายเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ต้องบอกเพิ่นไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิโทรกลับนะ เดี๋ยวมันสิวิดีโอมันสิ ปิดนะคะพี่น้อง เออ บอกเขาก่อนเด้อค่ะ เออนะ ป้า อัดคลิปอยู่ อยู่ค่ะ รอแป๊บ โอเค เนี่ยค่ะพี่น้องนะคะป้าก็เลยนะคะก็เลยเอามาวิเคราะห์ให้ดูว่า ในจุดนี้ใช่ไหมคะหลังจากที่ในการที่เธอบอกว่าไม่มีปัญหามดไม่มีปัญหา เห็นไหมคะมดเขาลงมือทำเขาทำแบบเชือดนิ่มๆเห็นไหมในการที่เขาบอกว่าเขาอะมหาฉลาดเขาไม่ไปโวยวายหรอก เฮ้ยมึงพูดแบบนี้นะกูแบบนี้ไม่พอใจเว้ยกูอย่างนี้นะคะ พี่น้อง โอ้ นะทีนี้เขาก็เลยบอกว่ายังไง ในการที่เขาบอกว่านะคะจะปิดประตูใช่ไหมคะพี่น้องปิดประตูแล้วก็ทำประตูเขาไปอวดอ้างว่า FC นะคะ อ้างว่า FC เนี่ยมาแนะนำบอกว่าให้ปิดกั้นเถอะ เพราะว่านะคะเวลากลางคืนน่ะนะคะพี่น้องเขาจะมีคนน่ะนะคะนอกพื้นที่นะคะเข้ามา นะคะเข้ามาแล้วก็มาเข้าเป็นนะคะไม่ถูกเวลา กลัวของหายนะคะนั่นคือเป็นข้ออ้างของมด อันนี้จริงแล้วนะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเถือกอ่ะเขาก็เป็นคนบอกว่ายังไงนะคะเขาก็เคยบอกแล้วว่าสถานที่ตรงนี้นะมันเป็นสาธารณะนะเราเปิดให้พี่น้องประชาชนนะตอนที่มาเปิดอยู่จนจุดนี้นะคะก็ไปยื่นขอนะคะกรมทาง อะไรเจ้ากรมที่ดินเหรอนะคะไปบอกว่าเนี่ยนะคะสถานที่ตรงนี้เราจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคนใครเข้าออกก็มีสามารถเข้าออกได้ทุกเวลาใช่ไหมคะอันนี้เขาก็เคยพูดใช่ไหมเธอเป็นคนพูดนะคะพี่น้องเพราะผลสุดท้ายเป็นยังไง พอมาขัดใจกันเท่านั้นแหละเปลี่ยนใจแล้วทีนี้ ในเมื่อนะคะ ผิดใจกันในเรื่องการที่เอาแย่งลูกน้องขี้ข้ากันมดเลยตัดสินใจว่ากูจะปิดประตูนะคะปิดประตูเลยทีเนี้ยรู้ไหมความตั้งใจเนี่ย ของมดสองผัวเมียเลยบอกว่ากูจะตั้งนะคะประตูเนี่ยประตูปิดเปิดใช่ไหมคะคล้ายๆว่าเปิดประตูเนี่ยเพราะว่าทางมันกว้างนะคะ พื้นที่ทางเข้าสมมติว่า6 เมตรอย่างเงี้ยนะคะ6 เมตรมันจะประตูเงี้ยนะคะมันจะสามารถเปิดเข้าเปิดออกอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้มดเขาก็คิดว่าอ่ะนี่เป็นหลักใช่ไหมเขาเลยบอกว่าที่แรกอ่ะเขากะว่าจะปิดกั้นอย่างนี้เลยนะคะ ช่างบอกใช่ไหมคะ อีตัวผัวเนี่ยนะคะบอกว่าปิดประตูอันเดียวพอเวลาเปิดมาปั๊บนะคือเราไม่ต้องไปลงทุนฝั่งนี้ของอีเถอะใช่ไหมคะป้าวิเคราะห์ดูว่าเสาด้านขวาด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะมันเป็นฝั่งของจำเลยเราไม่ต้องไปลงทุนนะคะทำเสาหรือเป็นการทำประตูให้เขาเลยก็คือเขาจะทำปิดกั้นครั้งเดียวใช่ไหมในความคิดของผัว ทำครั้งเดียวจะได้ประหยัดด้วยนะคะพอผลสุดท้ายนะคะเพราะถ้าเปิดคำครั้งเดียวเนี่ยประตูนะสามารถว่าเปิดปิดใช่ไหมคะพี่น้องเปิดปิดแล้วเปิดปิดมาแล้วปั๊บเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นประตูเหล็กมันก็จะกั้นเลยกั้นพรมแดนเลยนะคะถ้ามีปัญหามาปั๊บเขาจะเอากั้นของเขาไว้เลยว่าเขตนี้ของกูนะใช่ไหมคะแล้วของจำเลยเนี่ยนะคะพี่น้องฝั่งเนี้ยมันก็จะเปิดใช่ไหมคะถ้าเกิดสองผัวเมียนะทำประตูเนี่ยสองข้างนะพี่น้องเปิดปิดอย่างนี้ใช่ไหม ปิดเปิดใช่ไหมคะ อันเนี้ยเราสังเกตดูว่านี่มันจะสิ้นเปลืองนะคะ เป็นการที่เฮ้ยอย่างน้อยนะเราไปทำให้มันทำไมนะคะ ปิดเปิดถ้าว่าเปิดมาปั๊บเนี่ยใช่ไหมคะ เปิดมาอย่างเงี้ยอ่ะเปิดอย่างนี้นะคะ แล้วอีกฝั่งนึงน่ะ มันก็ต้องนะคะปิดอย่างเงี้ยนะคะ พี่น้องปิดอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดของมันผิดใจกันเมื่อไหร่นะคะ มันก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่เปิดแล้วตรงเนี้ยนะคะ กูจะปิดตายเลยฝั่งจำเลยอย่างเงี้ย แล้วเอาไปมามันหาทางเข้าไม่ได้ทีเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดมันปิดอ่ะปิดฝั่งเดียวฝั่งนึงเปิดนะ มันไม่สามารถที่จะทำ เข้าออกสะดวกได้ใช่ไหมถ้ามันกลั่นแกล้งกันอ่ะใช่ไหมคะอันเนี้ยทีนี้เอาไปมามาเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าทำประตูเดียวเนี่ยเราของเราเราเปิดเลยเนี่ยมันก็กลัวอีกเลยทีเนี้ยถ้าเกิดทำฝ่ายเดียวนะคะเกิดผิดใจกับจำเลยนะเมเดนะฮะ ขออนุญาตนะคะอีมอดอนี่แหละอ่ะทีนี้มันก็บอกว่ามันก็จะไม่นะคะพี่น้องมันจะไม่เปิดประตูก็ได้ถ้ามันผิดใจกันใช่ไหมมันก็สามารถว่าล็อกไว้อย่างเงี้ยนี่เขตบ้านกูนะใช่ไหมคะทางประตูทางเข้าบ้านกูเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเห็นไหมคะอันนี้น่ะมันเลยเป็นประตูสวรรค์นะคะพี่น้องนะคะประตูสวรรค์นรกตรงนี้แหละครับมันก็เลยเป็นการที่จะตกลงกันได้ไหมการที่จะทำประตูปิดเปิดเนี่ยมันยังไม่ได้ถามอีเถิกนะ ฮะยังไม่ได้ถามอีเถิกนะคะว่ายังไงมดก็ตัดสินใจนะคะให้ช่างมาดูเรียบร้อยเพราะว่ามดนี่เขามีเงินเขาวางแผนเอาไว้ว่าถ้าเขาจะทำอะไรเขาทำเลยใช่ไหมคะพอเกิดบอกแล้วป้าคิดว่าถ้าเกิดมันนะคะปิดกั้นในตัวนี้แล้วนะคะอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันมองหน้ากันไม่ติดเนี่ยมันก็จะปิดกั้นยาวเลยทีเนี้ยเห็นไหมคะฝั่งด้านของมดเขาเนี่ยนะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเขาจะเปิดตลาดร้านค้าตลาดเล็กเนี่ยเขาไปทำป้ายทำอะไรมาแล้วคือเขาวางแผนไว้ดีใช่ไหมคะพี่น้องเขาวางแผนไว้ดีในจุดนี้ นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่นะคะเป็นการที่ เปิดศึกนะคะพี่น้องนะคะเปิดศึกในการที่กั้นพรมแดนนะคะไทยมุง <laughs> ไทยลาวก็ว่าได้นะคะแห่งนาดงเน่านะคะพี่น้องเพราะว่าเป็นการขัดแย้งในระหว่างนะคะมดกับเถิกนะคะนะออกมาทีละนิดทีละนิดนะคะให้ FC นะคะได้ดูกันนะคะเขาก็เลยคิดว่านะคะมดคิดว่าเอาช่วงนี้นะคะตัดน้ำต้นลมซะดีกว่าใช่ไหมคะดีกว่าที่ว่าจะปล่อยนะคะให้มันแบบว่า แบบว่ามีปากเสียงหนักกว่านี้ใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่ายอมเสียเงินดีกว่านะคะเสียเงินอีกแล้วฮะก็ถึงบอกว่ามดบอกว่าโอ๊ยทำยังไงนะคะเอาที่สบายใจเขาก็เลยตัดสินใจนะคะพี่น้องเขาจะลงมือทำเลยนะคะมดก็นะคะต้องทำไม่งั้นก็ถ้าเกิดมีปัญหามาปั๊บนะเขาก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขากั้นเฉพาะในเขตของเขาใช่ไหมคะ ในจุดนี้แหละมันจะเลยทำให้นะคะการที่ เถิกเนี่ยนะคะยังไม่กล้าออกมาพูดนะคะไม่รู้ว่ารู้เรื่องหรือยังนะคะเพราะว่าในการที่เขาแบบพูดกันแบบนี้คิดว่าเข้าหูอยู่แล้วแหละมันไม่พ้นหูอีเถิกอยู่แล้วเธอคิดว่าอีเถิกอ่ะมันจะยอมไหมนะคะมันก็ข้ออ้างอยู่แล้วว่าเนี่ยเราปิดเป็นเวลานะเพราะว่าของหายมันก็เป็นข้ออวดอ้างใช่ไหมคะเครื่องกาแฟนี่หลักแสนแล้วนะคะแล้วของคนอื่นอีกเนี่ยนะคะอันนี้มันก็มีเหตุผลใช่ไหมคะมันมีเหตุผลแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันคิดว่าถ้าเราเปิดไว้อย่างนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องเพราะว่าของสิ่งที่มีค่าเราก็ปิดสินะคะเราก็เก็บใช่ไหมคะแต่พูดถึงใครบางทีกลางค่ำคืนเนี่ย นะคะบางคนอู้เนี่ยนะเดินทางไกลมาใช่ไหมคะ เดินทางไกลมานะกะว่าจะมาไหว้มานะคะกราบไหว้เนี่ยพอถึง6 โมงปิดแล้วบางคนเขาอยู่ต่างจังหวัดพัทยานะคะจากสายกรุงเทพก็มาแวะเนี่ยอุ้ยแทนที่จะนะคะได้กลับมาแวะนะเข้ามาจอดปั๊บแล้วก็กราบไหว้เขาก็ไปเลยแต่นี้พอมาแล้วมันปิดกั้นเวลาอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้ FC หรือว่าคนที่จะมาเยือนเนี่ยนะคะก็จะมีการที่เสียเขาด้วยนะคะเสีย FC ด้วยแล้วก็ เป็นการที่แบบว่าเสียเวลานะคะเสียเวลาเขาด้วยในการที่จะเปิดปิดเนี่ยนะคะถ้าเปิดสร้างขึ้นมาเนี่ยคุณก็ต้องยังดูนะช่วงนี้นะคะเพราะว่า FC มันก็ยังไม่เยอะใช่ไหมคะคนยังไม่รู้แล้วทำไมจะรีบปิดรีบอะไรทำไมนะคะหรือไม่งั้นถ้าคุณจะปิดอย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูแล้วว่าแสดงว่านะคะ อีเถิกเนี่ยก็จะเริ่มมีการที่จะเก็บตั๋วนะเก็บค่าเข้าแล้วล่ะนะคะถ้ามาเริ่มทำประตูเนี่ยเธอก็คงคิดว่ามาได้เลย ถ้าทำประตูเข้ามาแล้วเนี่ยเก็บคนละ5 บาทหรือ10 บาทใช่ไหมคะการที่เข้ามาชมนะคะในการนี้ไม่ได้เสียฟรีนี่ไงฮะพี่น้องคือจะเป็นการที่นะฮะอาจจะเป็นเก็บคนละ50 บาทคนละ100อะไรเงี้ยนะคะเป็นส่วนบุคคลใช่ไหมคะเธออาจจะมีความคิดความโลภมากนะคะการที่ อยากจะได้นะคะเงินนะคะเป็นในด้านธุรกิจเป็นการที่บอกว่าวางแผนไว้ก่อนนะคะเอ้ามดทำแบบนี้ก็ดีนะมากั้นประตูอย่างงู้นอย่างนี้ละเสร็จแล้วนะคะมันก็เป็นผลประโยชน์ของเธออยู่ดีใช่ไหมคะเธอก็จะตัดสินใจว่า งานนี้กูก็นะคะจะได้เก็บค่าตั๋วได้เก็บค่าที่แน่นอนเลยสะดวกทำไปเลยใช่ไหมคะแล้วก็เลยเป็นการที่มาเป่าหูกันว่าโอ้มันไม่จริงหรอกในการที่มดเนี่ยกับอีเถิกเนี่ยจะมาทะเลาะกันนะคะพี่น้องเป็นไปไม่ได้นะคะอันนี้เราก็ ดูไปนะคะเพราะว่าในจุดนี้นะมันก็เริ่มนะส่อแววนะคะออกมาทีละนิดทีละนิดแต่ว่าสองผัวเมียเขาฉลาดเขาจะไม่พูดเยอะเขาจะลงมือทำจะทำอะไรเขาจะไม่ถามด้วยซ้ำถ้าทำเสร็จแล้วนะเธอก็ไม่มีคำว่า วิไม่ได้นะนู้นอันนี้ใช่ไหมอันนั้นถ้าเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะทำในเขตบ้านของเขาใช่ไหมคะเขาจะไม่ทำอะไรถ้าเกิดจะเขตบ้านของอีเถิกเนี่ยนะคะ มดเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วมันต้องผิดใจเขาต้องขอเขาใช่ไหมเขาก็จะไม่ทำใช่ไหมสังเกตดูสิเห็นไหมเขาซื้อต้นไม้เขาทำอะไรเนี่ยเขาจะ ปลูกนะฮะในระหว่างที่ในเป็นเขตใกล้เขตของเขาเท่านั้นใช่ไหมคะเขาจะทำอะไรเขาก็วางแผนตามร้านค้าอะไรเงี้ยเห็นไหมคะเขาก็จะปูเป็นแนวทางใช่ไหมคะพี่น้องอันนี้แหละกับเป็นสิ่งที่นะคะ ความเฉลียวฉลาดของนะคะมดสองผัวเมียนะคะดูว่าในการที่นะคะ เขาเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหน ความอดทนแค่ไหนนะคะถ้าสักวันมันก็ต้องเจอฟาดฟันกับเถิกแน่นอนนะนี่แหละค่ะป้าก็เลยมาพูดบอกว่านี่นะฮะการที่นะฮะเริ่มต้นในการเปิดศึกนะฮะพี่น้องในการที่นะฮะ สองครอบครัวเนี่ยนะคะจะลงเอยกันยังไงบางคนบอกว่าไม่ทะเลาะกันหรอกมันช่วงนี้มันไม่ทะเลาะแต่มันเป็นการที่ขัดแย้งผลประโยชน์กันนะสักวันมันก็ต้องพูดใช่ไหมคะอันนี้เห็นไหมในเรื่องจุดนี้ในการที่ เพราะว่านะเธอก็อยากจะรู้แล้วว่าถ้าทำแบบนี้นะคะ เปิดประตูนะคะปิดกั้นเนี่ยก็เพราะอะไรเพราะว่านะคะเป็นข้ออ้างนะคะว่า FC เนี่ยอยากให้ปิดกั้นนะคะประตูแล้วก็ปิดปิดเปิดเปิดนะคะอันนี้ก็ความจริงแล้วนะคะสถานที่อย่างนี้นะคะมันก็ยังไม่มีคนมากมายนะคะพี่น้องก็ยังจะทำให้นะคะให้มันเลิศหรูนะคะหรูหรามาเห่านะคะคนที่ยังไม่รู้จักนะคะพี่น้องแล้วทำไมแล้วเขาทำไมถึงจะบอกว่าอุ้ยถ้ากูเข้ามาแล้วอ่ะกูอ่ะเข้ามาแล้วกูต้องได้เสียเงินหรือเปล่าอะไรนะคะมันก็จะเป็นการที่ทำให้ FC นะพี่น้องก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าโอ้นะคะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าก็ปิดนะฮะอะไรมันก็ยังไม่ดีขึ้นสู้ไปว่าที่อื่นดีกว่าใช่ไหม FC มันก็ต้องคิดแหละค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเข้ามาตรงนี้มันเกิดมันเก็บประตูค่าประตูค่าแบบว่านะเข้ามาเหยียบเข้ามาในเขตเขาเนี่ยนะคะต้องหยอดตู้อย่างเงี้ยมันเป็นการที่ไม่ได้บ่งบอกว่าต้องจ่ายนะฮะเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะตั้งตู้ไว้ไงคะพี่น้องอันนี้คือ นะคะความเฉลียวฉลาดของจำเลยนะในคดีนี้ในการที่ขอทานใช่ไหมคะในจุดนี้แหละค่ะก็ทำให้นะคะทุกคนเนี่ย นะก็เลยคิดอยู่ว่านะคะคนที่นะคะพี่น้องนะคะมาจากนะคะพี่น้อง นะคะอะไรอ่ะมาจากทั่วสารทิศเนี่ยตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าอะไรนะคะมีงานอะไรมีอะไรนะคะพี่น้องได้ยินข่าวว่านะคะใกล้ๆเข้ามานี้นะคะจำเลยหรือเถิกเนี่ยนะคะก็จะจัดงานอีกนะคะพี่น้องเพราะว่าจัดงานก็เริ่มนะคะมีการ บูรณะนะคะทำห้องแอดมินทำห้องนู่นห้องนี่นะคะให้เสร็จให้เรียบร้อยให้ทันงานเพราะว่าจะมีคนมาอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็จะเริ่มนะคะสร้างสำนักงานนะคะนางรำปอบผีฟ้าเอาให้มันแบบว่านะให้เข้ากับนะคะขบวนการของเขาใช่ไหมครับ เถิกเนี่ยก็จัดการให้อยากจะจัดให้เป็นระเบียบนะคะนี่แหละค่ะในเรื่องโครงการ การที่นะคะเถิกก็จะเป็นผู้จัดการคนเดียวนะคะดูแลมรดกคนเดียวนะคะคนอื่นน่ะไม่ได้ตอนนี้มดก็กลัวจะเสียนะคะพี่น้องก็เลยต้องปั้นเด็กนะคะเป็นนางรำปอบผีฟ้านะเพื่อจะร่วมไปด้วยเวลาเข้ามาปั๊บกูต้องหารายได้ใช่ไหมคะเพราะอย่างน้อยเนี่ยนะคะมดเนี่ยมันจ้างเด็กไปเนี่ยมันก็ผ่านมดมดก็เป็นนะคะนะคะเป็นเจ้าของเองใช่ไหมบอกว่ากูเป็นหัวหน้าเองนะอันนี้ก็ต้องจ่ายผ่านมดใช่ไหมไม่ผ่านอีเถิกถ้าผ่านอีเถิกมาปั๊บมันก็ต้องมีปัญหานี่แหละค่ะมันเป็นการที่แย่งอาชีพนางรำกัน หรือบอกว่าเออนะถ้าเกิดอ่ะมันผ่านมดมาเนี่ยนะคะเพราะว่าเด็กคนนี้มันอยู่ในสังกัดของมดใช่ไหมมันก็โอนเข้ามาปั๊บมันก็จะได้กี่ร้อยนะคะพี่น้องได้กี่พันมันก็คิดว่าเออเอานะหยอดตู้นะเสียค่าธรรมเนียมให้กับอีเถือกอย่างนี้หัวละ500 บาทใช่ไหมคะหรือ300 บาทอย่างน้อยอ่ะหลายคนนะคะหลายเที่ยวมันก็ได้หลายบาทใช่ไหมเถิกมันไม่ยอมเสียเปรียบอยู่แล้วนะคะมันต้องเก็บค่านางรำอยู่แล้วเห็นไหมมันก็รู้อยู่แล้วทีนี้ก็นะคะมดเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เสียเที่ยวนะคะให้ได้เด็กมันมีรายได้นะในการที่ลำมันก็ฝึกให้ลูกน้องมันลำลำลำดูเหมือนกับแบบไม่ยอมแพ้นะคะคือแบบว่าอะไรน้ำอะไรนะน้อง เขาเรียกอะไร น้ำบ่งอะไรนะพี่น้องน้องโอ้ยพูดไม่ถูกคำศัพท์นี่นะคะคือแบบว่า อะไรอ่ะจะใช้คำพูดยังไงวะคือไม่ยอมแพ้ก็แล้วกันว่าเหมือนคล้ายๆว่ามึงแทงมากูแทงกูแทงกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆว่านี่ไม่ยอมแพ้กันในรูปแบบในการที่ทำมาหากินในธุรกิจคิดว่าตัวเองเก่งอะไรเงี้ยนะคะคือมดเนี่ยเขาก็จะพยายามพัฒนาในตรงนั้นขึ้นไปในเขตของเขาและในทุ่งนาตรงนั้นอ่ะเพื่อเป็นการเพื่ออะไรอ่ะนะฮะในอนาคตข้างหน้าคนรู้จักเขาเยอะนะฮะเขาวางแผนเอาไว้อ่ะนะพี่น้องวางแผนเอาไว้นะในทุ่งนาตรงนั้นอ่ะทุกคนก็ต้องรู้จักนะคะมดตลอดเพราะจริงๆแล้วอ่ะนะฮะ FC อ่ะเขาไปเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยชอบนะคะพี่น้องไม่ค่อยชอบ นะคะอีเถือกสักเท่าไหร่เขาไปเขาจะไปหาแต่ไอ้288นะคะพี่น้องถามหาแต่ไอ้288มันก็กวนๆนะคะพี่น้องนะฮะมันก็นะฮะ เดว่าตัวเองอู้กูดังแล้วนะคะกูจะไงก็ได้นะคะพี่น้องมันอย่างนี้แหละมันก็เลยเป็นการที่คนก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้พบนะคะจำเลยบางครั้งเนี่ยนะคะมันถ้าเห็น FC มาโดยที่ไม่มีเงินไม่มีของมาเลยมันก็พยายามหลบนะคะกูเฮ็ดงานก็เด้อเฮ็ดงานก็เด้อถ้ามี FC คนไหนเนี่ยนะคะพี่น้องมาจากต่างแดนหรือต่างถิ่นเนี่ยนะคะหอบหิ้วของมาให้นะมาเอาเงินมามอบให้เนี่ยโอ้โหมันรีบเลยค่ะพี่น้องนะคะนะคะช่วงนี้เพราะว่ามันก็ทำแต่งานใช่ไหมมันพยายามหลบ FC หลายๆคนก็มาอุ้ยเห็นไหมนี่บักจำเลยอยู่ใส่โอ้ผู้ไหนเฮ็ดงานอยู่พุ่นนะคะเห็นไหมมันก็ไม่ได้สนใจนะคะเนี่ยฮะในจุดนี้นะอ่ะแล้วต่อไปแล้วคิดบอกว่าอะไร อุ้ยกี่นาทีแล้วปะเนี่ย21คอก็เจ็บนะคะพี่น้อง นะคะ เอาเดี๋ยวป้าก็จะพูดเร็วเร็วหน่อยเนี่ยนะคะพี่น้องอ่ะในเมื่อจุดนี้นะคะเอา FC สายปั่นนะคะเขาก็คิดว่า นะคะมันบอกว่าเอาในเมื่อมึงบอกว่าเนี่ย FC นะคะสายปั่นนะพวกมึงเนี่ยเป็นคนที่มีบุญหรือไม่นะคะที่ออกมานั่งทำแบบนี้มึงทำกับอีเถิกเนี่ยนะคะได้ดีกว่านี้ไหมนะคะมันเป็นการที่ออกมาวิเคราะห์และอวยบอกว่าพวกมึงออกมานั่งด่านะคะพวกสายเปรตทั้งหลายเนี่ยนะคะมานั่งด่าพ่อจำเลยโคตรพ่อโคตรแม่กูเนี่ยนะคะพวกมึงทำดีหรือยังมันก็เป็นข้ออ้างเหมือนเดิมค่ะพี่น้องนะคะเป็นข้ออ้างเหมือนเดิมบอกว่าทำดีหรือยังทำดี กว่าอีเถิกไหม ในการที่ทำบุญนะคะพี่น้อง ทำบุญแบบนี้นะ อย่างอีเถิกเนี่ยฮะ ทำบุญน่ะ อะไรเขาเรียกอะไรนะ ทำบุญทุนคนอื่นเนี่ย ใครๆเขาก็ทำได้ค่ะนะคะ มันนี่เป็นการสร้างกระแสนะคะ พี่น้อง ที่หาเงินที่ใส่กระเป๋า หาเศษหาเลยนะคะ เป็นการข้ออ้าง แล้วอีนี่มึงจะคิดว่า โอ้โห เนี่ยเทวดานะคะ โคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยนะทำบุญ โอ้ เป็นคนมีบุญมีวาสนา พวกมึงก็หลับหูหลับตาบอดนะ ไอ้พวก FC พวกมึงแดกหญ้านะคะ มึงจะด่าแต่ว่า FC ฝ่ายพันธมิตรเลยว่า โอ้ พวกมึงนี่แดกหญ้า กูว่า FC ฝั่งมึงน่ะยิ่งควาย ทั้งโง่ทั้งควาย เห็นไหม ก็ออกมานั่งกัดกันอยู่นั่นน่ะ โยนสติกเกอร์เอาไปมา อ้าวนะคะ อีกระเทยเฒ่า กูไม่ได้ย้ายฝั่งเว้ย กูอีนี่มาเนี่ย กูไม่ได้ย้ายฝั่งไหน มีการมาโทรศัพท์นะฮะพี่น้อง นะฮะ ฝากมาถึงอันน่ะ นะฮะ จำเลยนะ มาหาไอ้พวกสายปั่น ไอ้หมูเน่า ยกมือขอไหว้กัน ขอโทษกัน ไม่รู้เสียงจริงเสียงอะไรนะคะ นี่ค่ะนะฮะพี่น้อง พวกนี้มันเป็นการที่ปั่นกระแส แล้วก็สร้างกระแสปวดหัว ถึงไม่อยากจะดูค่ะนะคะ บางทีนะดูว่าติดตามไอ้สัตว์หมาเนี่ยนะคะ ไอ้บักหมูเน่าเนี่ย ก็เพราะว่าไอ้สัตว์หมานี่มันชอบไปดูดนะคะ ชอบดูดคลิปคนนี้ ก็เลยต้องดูมันว่านะ มันเอาอะไรมาพูดนะพี่น้อง ผลสุดท้ายเห็นไหม ก็บอกว่า โอ้ ไม่จริงหรอกนะฮะ มึงฟังดีๆสิ เขาไม่ได้บอกมาขอโทษมึง เขาไม่ได้อันนี้นะ เขาบอกว่าเขาไม่ยุ่งเกี่ยวเท่านั้นเอง เขาไม่ได้ยุ่งกับอีเถิก เขาจะไม่สนับสนุนด้วยซ้ำนะฮะ เขาไม่ได้อยู่ฝั่งไหนนะ เขาก็ออกมาพูดแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ทั้งอีเมลด้วย เห็นไหม อีทองปลอม ผลสุดท้ายโดนยังไงครับพวกมึงอะ ไปเซฟกันอย่างงู้นอย่างนี้ เขาก็ไม่เอามึง เห็นไหมคะ สุดท้ายอะ มันก็รวยมาจากไหนล่ะนะคะ พี่น้อง ก็ยังเป็นหนี้เป็นสิน ยืมหนี้กู้สินนะคะ เพื่อเป็นการสร้างกระแสเฉยๆ เห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ป้าก็ถึงพูดอยู่แล้วว่า มันจกตา FC นะพี่น้องนะคะ ปั่นทุกวันนี้ ป้านะ ทั้งอาทิตย์สองอาทิตย์ไปดูที่เขาทะเลาะกันเครียดมาก วันนี้รู้สึกโล่งนะคะ ไม่ได้ดูเขาก็เลย นะ ก็เลยทำสวนทำอะไรออกมา เอานะ เอามาวิเคราะห์ดูนิดนึง ป้าก็ดูหมอลำ ดูหนัง ดูอะไร คือว่าสมองเราจะได้ปลอดโปร่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าเรามานั่งดูแต่ข่าวอะ ปวดหัว ข่าวไร้สาระ แล้วข่าวทำคอนเทนต์โกหกกันน่ะนะคะ นะครับ ฟาดกันไปฟาดกันมาเพื่อจะเอายอดวิวอะ ป้าเครียด ป้าก็เลยไม่ดูนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องหยุดๆไว้ก่อน เพราะว่าประสาทจะกินนะคะ อันนี้เห็นไหม เจ็บคอป้าก็นะคะ จะไม่พูดเยอะนะคะพี่น้อง เอาป้าก็เอาเลย เอามาวิเคราะห์ให้ดูนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าคอดีแล้วก็ค่อยไลฟ์สดกันนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจรอบดึกด้วยค่ะเด้อ ป้าไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าป้าก็เกรงใจ ถ้าไลฟ์สดมันจะยาวค่ะ นะ ก็รู้แล้วว่าหมาเคยกินขี้ เห็นไหม แห้งอีกแล้วค่ะ คอมันเจ็บมากค่ะพี่น้อง ป้ากินยาเพิ่งดีขึ้นเมื่อวันนี้เองนะคะ ก็ขอขอบคุณมากมายค่ะ ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ กดไลค์กดแชร์ผสมด้วยค่ะเด้อนะคะ เดี๋ยวละ